อ่าโอเคผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมและนี่ก็อยู่ในรายการท้าหนึ่งหนึ่งอีกแล้วนะผมวันนี้เรามาอยู่กับน้องชื่ออะไรครับ
เต้
ฮะ
ลาเต้ครับ
น้องจิราเต้นะครับผมครับผมสิ่งที่ผมเลือกน้องไว้นะครับก็คือผมเลือกตัวนี้ครับเป็นเอ่อกอเลสกานะครับผมเป็นกอเลสกานะครับปีสิบเก้า ยู ซี แอล นะครับผมคือบวกห้านี่คือราคาสามร้อยล้านนะครับผมแต่ถ้าเกิดขึ้นบวกหกนี่ราคา สองพัน ล้านนะครับเกือบ สามพัน ล้านเนี่ยนะครับราคามันก็ช่วงนี้นะครับบาเยิร์นช่วงนี้มันฮิตนะฮะราคาก็เด็กก็ซื้อกันนะครับก็เลยแพงมาหน่อยนะครับส่วนน้องเลือกตัวอะไรพี่ครับ
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เทนอีกแล้วนะฮะโอ้โหมีแต่คนเล็งตัวรักพี่นะฮะเทนนี่ฮอตฮิต โคตรฮอตฮิตพี่บอกเลยนี่ครับบวกห้าราคาแปดสิบล้านนะครับบวกหกราคาแบบ แปดร้อยล้านนะฮะโอ้โหถือว่าผมแบบ แต่ก็ยังยิ้มได้อยู่นะครับถือว่าเป็นราคาย่อมเยานะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลย let's go โอ้โหทีมนะครับน้องเล่นเป็นสี่สี่สองนะครับหลังอย่างแน่นนะโอ้โหเฮ้ยที่เองจะทำประตูพี่บ้างไหมเนี่ย <laughs> ครับโอ้โหสีเสื้อไม่เป็นไรครับแยกออกอยู่เฮ้ยกอเลก้าตัวนี้โอ้โหคึงหลบพี่แล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเองจะคึงพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยตัดบอลไม่ได้ว่ะเฮ้ยแย่แล้ว
โดนนะ
เฮ้ย
ของจริง
เฮ้ย ออกเข้าใหม่ได้ปะสีเสื้อเหมือนกันอะ <laughs> โอ้ไม่น่าอ่อนได้เลยนะครับเอามาเอามาเอามาเมื่อกี้สติยังไม่มา เอาคืนได้ไหมครับลูกเดียวนะโอ้โหยังไงผมต้องยิงได้แล้วลูกเดียวชิมิชิมิ นี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะลูกเดียวก็ต้องยิงได้อยู่แล้ว สวยครับจังหวะนี้
เลย
ยอดเยี่ยมโอ้โหนะครับบอกแล้วครับเป็นอาขาดคำครับหนึ่งศูนย์
โอ้อะไรวะประกบไม่ดีโดนเลย
<laughs> เรียบร้อยครับโดนอีกลูกฮะโดนอีกลูกไป โดนอีกลูกไปนะไปโดนอีกลูก โอ้โห
ไม่ให้แล้ว
เบียดไม่ทันแม่งอยู่นะครับนี่ฮะโดนดักครับเฮ้ยได้ดิคาวเกอร์
อุ้ย
สวย ไปเร็วแมน เฮ้ยเปิดโอ้โหเปิดติดออกหลังไปสวยโอ้โหได้หยุดว่ะเฮ้ยเอาเลวานลงเหรอ
ใช่ครับ
มาครับเลวานครับ เลวานลงมาแล้วครับ จังหวะนี้แต่คิดว่าจะมาหยุดลูกรับลูกนี้ได้เหรอยากพี่บอกเลยเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน ดักบอล ดักทาง
เออ
ยิงนี่ไง
เอ้า โอ้โห เจ็บ
เรียบร้อย
เลย
ป่าแล้วครับผมสองประตูต่อหนึ่งฮะขึ้นแซงมาแล้ว โอ้โห รัวๆพี่บอกเลยตอนตอนนี้น้องน้องรู้สึกแบบยิ้มไม่ออกแล้วฮะ
โอ๊ย
เออรีบบอกนะฮะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
โรนัลโดครับโอ้โหโดนดักบอลเออดักได้ไงวะนี่ไงดักด้วยดักด้วย
ดักไว้ เฮ้ยโอ้โฮ
ดักมาดักกลับไม่โกงฮะ
<chuckles>
จังหวะนี้ครับ ไปครับโรนัลโดครับ โอ้โหสดเซียนเหมือนเรียนมาครับโอ้โห นิดเดียว ง้างช้าไปนิดนึง เฮ้ยโอ้โห
มาแล้ว อุ๊ย ทันแล้วอุ๊ย
เฮ้ยไหลไม่ถูก เฮ้ยอย่า อย่าแกล้งหนู อย่าลูบคมพี่พี่ขอร้องหม่งทิ้งไป
เออ
เฮ้ยโดนครับ โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ออกก่อน เคลียร์เข้ามา สวยครับ ฮาแลนด์ครับ ไปฮะ
เออ เฮ้ยๆๆ
ไปฮะ
ๆ ๆเฮ้ย โคตรเร็ว
เฮ้ยชึบโยกไง โอ้โห
อุ๊ย
อุ้ยเซฟได้ไงวะ ยากมากโอ้โหได้อยู่ได้อยู่
อือฮึ
เอ้ยเอาเอาเอาอาจารย์ อาจารย์โอ้โหมันเอาตัวบังเลยนะ
<chuckles> อุ๊ย
นี
โอ้โอ้
่
เจ็บเลย
เดือด โอ้โห
นี่ <chuckles> โอ้
เออ
สภาพ
ตีพี่ขนาดนั้นพี่แสบเลยนะนี่ครับยิงไกลครับจังหวะนี้ครับเน้นเข้าครับ
อุ๊ย ยิงเลย
โอ้โห เกือบ มาครับกำลังขึ้นนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
อุ๊ยนองมา
มา มามามาสิวะ โยกไง โอ้โหยิงซ้าย เอ๊ยิงซ้ายว่ะ น้องก็ยังมีสิทธิ์เสมอนะครับเอาจริงเธอไปเล่นไปผมบุกนี่ผมก็บุกแบบโง่ๆนะฮะ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย โดนเบียดยับเลย
ปุ๊บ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 อ้าวเรียบร้อยเบิ้ลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลอกไงหลอก
เฮ้ยโดนโดนเนี่ยโดนเนี่ย เฮ้ยโอ้โฮ ยับ
เฮ้ย
อา
เฮ้ย
เออ เซฟจากเส้น
โอ้โห แม่งเอ้ย
อุ๊ย โดน
ไม่เข้าได้ไงวะ
ได้อยู่ ไปแล้วจ้ะ
อย่าอย่าส่วนวี่ โอ้โหจังหวะเฮียพลาดโอกาสตอกฝาโลงฮะ โอ้โหเศร้าเลยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนนั่นแหละจะโดนนั่นแหละ โอ้ย
อุ๊ย ไม่โดนได้ไงอะ
จังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้น้องใจมาเลยฮะดูจากการเล่นพี่รู้เลยความมั่นใจเองเริ่มมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เซฟได้เฉยฮะ โอ้โหอ้าวโอ้เซฟได้ไงวะคาเส้นเลย สุดตีน อืม เบียด
อุ๊ย
โอ้โหเน็ตเวิร์ด
ได้อยู่
เฮ้ย
เปิดมุมออนไลน์ฟรี นี่
โอ้โห ออก ได้โมงเยอะเสียวลูกเต็มมุมชิบหายเลยสเปอร์เนี่ยโอ้ย โอ้โหได้ฮะ
อุ๊ย
ได้ครับ หลังเบียดไปฮะ ได้ครับ โอ้โหวิ่งแบบเหงาจัดอะ <laughs> ไม่มีเพื่อนขึ้นเลย มาครับโอ้โหจาน
บล็อกไว้โอ้โฮ
โอ้โห เอาอย่างนี้ลูกเล่นฮะเล่นเร็วครับ โอ้โห
อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
โอ้โห
เออ
เกือบโอ้โหทำไมเวลามันผ่านไปช้าจังวะ
<chuckles>
ไปครับ
ย้ายมาเร็วเลย เออ
อืม
เฮ้ย
โอ้โห หลอกไง หลอกหลอกดึงตัวประกบฮะโอ้โห
เฮ้ย
เอาโค้งวงออกด้วยปานไดโอ้โหยิงไปสิบแล้วฮะ
โอ้
<laughs> ไม่ไม่เข้าแค่สอง
ไม่ได้บุก
โอ้โหโอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วครับน้องมาแล้วฮะ เบียดจากด้านหลังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยแม่งเอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ใจกูรู้เลยว่ายังไงก็แม่งโดนแน่นอนแต่แม่งไม่โดนเฮ้ย
อุ๊ย ไม่ๆ โดนโอ้
เฮ้ย
เสียดาย
ไม่โดนไม่โดน โอ้โหเสาแรกเทคนิคเสาแรกนี่มันเฮ้ยได้อยู่วิ่งโอ้โหฮาเลนวิ่งช้าสัตว์ ฮาเลน ล้ำล้ำจาน เฮ้ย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  โอ้โห
อุ๊ย
เป็นไงเมนดี้อ่ะพี่บอกแล้ว ตัวเนี้ยของจริง
เออของจริง
นี่ไง นี่ไง
เออ ๆ เออ ๆ ๆ
โอ้โหเฮ้ย
อืม อ้าว เฮ้ย
เอาได้ครับสวยฮะ จังหวะนี้ครับ คืนฮะ
เออ
แล้วก็ยาวๆครับ โอ้โหไม่ได้ยาวไม่ได้ แต่ยาวอย่างเงี้ยได้อยู่ อืม
อุ๊ย
อืม
ว้าย
โค้งๆฮะโอ้โห
เออ โอ้โฮ
เฉียดขาไปนิดเดียวมันมันตอนนี้บุกมันมากเทนนะ เทนครับว่ายังไงฮะ ตามครับ เฮ้ย <laughs> ไม่โยก น้องมันโยก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ทำไมโกทำไมกระจุกหน้าโกบ่อยอย่างวะ อืม
เฮ้ย โอ้
ได้ได้
ไม่นะจังหวะ จังหวะเดียวอะ
จบแล้วจบแล้ว <laughs> มันจบแล้ว
ไม่นะ
มันจบแล้วอนาคิน ข้าเกลียดท่าน เฮ้ย
ไม่
เบิ้ล ทดเวลาแล้ว อีกสักลูกไปต่อฝาโลงอ่ะ เฮ้ย
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่
อีกสักลูกโอ้โห
แต่มันไม่ทันแล้วอะ
ไม่ทันแล้วฮะแต่วันนี้น้องบุกก็ไม่ทันแล้วฮะผมบอกคำเดียวครับ เตะมุมด้วยมุมปากที่ยิ้มแย้มฮะ
<chuckles> เออ เออ
อืมโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ไปเลย
ครับโอ้โหผมก็ชนะน้องไปได้นะครับผมสองประตูต่อหนึ่งนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับโดนดำก่อนนะครับแต่ก็ขึ้นมาแซงหน้าได้นะครับผมโอเคนะครับเราก็จะเห็นกอเลสก้าแตกแล้วนะครับผม
<chuckles> ติดหรือเปล่า
ใครมันท้าหนึ่งหนึ่งอะไรกันในดิสวะ <laughs> พี่บอกอะไรให้เปล่าไอ้ไอ้ไอ้คนก่อนอ่ะมันตีตีขึ้นบวกหกติด
อุ๊ย
เออมันตีขึ้นบวกหกติดนะเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วได้แล้วคนก่อนอ่ะมันใช้เมาส์หายตรงคำว่าอัพอ่ะพอเมาส์หายตรงคำว่าอัพเสร็จปุ๊บมันกดเลยอ่ะ
อ๋อ ผมได้เลย อะฮะ
เออแล้วมันติดนะเว้ยไม่มีการเลือกซื้อตัวด้วยว่ะโอ้ยน่าสงสารนะครับตอนมีตังค์อยู่สิบเอ็ดล้านนะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดบาท โอ้โหเอาละ
อา
จะเอาอะไรไปติด
เฮ้ย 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 มันไม่ติดแน่เลย เออ
โอ้มีให้เวลาเต็มตัวตามสบายเลยเนาะ ตายแล้วเราโอ้โห เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยสามหลอดแล้วว่ะ เฮ้ยสี่หลอดนิดๆว่ะ
เนาะ ของจริง
สูตรเมาส์หายตรงตัวออ่างไงสูตรเมาส์หายตัวอ่างที่พี่บอกอ่ะ เออวางวางเมาส์ไว้ตรงตัวออ่างเลยอะแล้วรอหายแล้วตีไง ติดเชื่อพี่ เฮ้ยเอาว่ะ
หายแล้ว
เอาเลยกดเลย
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไปสี่หลอด
เอาดิ มาดิ <laughs> ตีหลอดว่ะติดอะเปลี่ยนประวัติศาสตร์เอื้อ
ติดเลย ติดเต็มหน้าเลย
<laughs>
เออ เออ
ติดเต็มหน้าเลยนะครับผม อ่าโอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะครับผม
เออ
กับการหนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าน้องช่วยฝากกดไลค์กด subscribe พี่หน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ตีคืนตีคืนใหญ่เลยเฮ้ยติดว่ะ ตีตีคืนตีคืนได้บวกห้านี่ ไม่ไม่มีแล้วตัวไม่มีแล้ว <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไม่มี <chuckles> ไม่มีตัวแล้ว
subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมไปเจอกันใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้